นาบัดนี้เป็นตนไปเป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้นั่งสมาธิภาวนาปฏิบัติบูบชาพร้อมกับการได้ยินได้ฟังธรรมะคำสั่งสอนในทางอุธศาสนาการนั่งสมาธินี้ให้พากันนั่งขัดสมาเพชรเอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาข,าขวาก่อน แล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้ายตายเอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้ายตั้งกายให้เที่ยงกลงแล้วก็หลับตาตานี้ไม่ต้องดูอะไรแล้วดูใจของเราดีกว่าเมื่อเราหลับตาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ะระลึกถึงพระรตนาไตร คุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ี่ว่าพุทธโทรธธรรมโมสังโฆนั่นแหละเมื่อเรานึกเจริญทั้งสามรอบแล้วก็ให้นึกเอาพุทธโธคำเดียวพุทธโธคำเดียวก็ให้ถือว่าในพุทธโธท,ที่เรานึกนั่นแหละ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็รวมกันอยู่นั่นเคือเป็นโอบายมาให้จิตใจเราแส่สายไปภายนอกให้จิตใจมารวมมาสงบตั้งมั่นโยในกายวาจาจิตของเราเองธรรมดาใจ ของคนเราที่ยังมีกิเลสราคะโทสะโมหะอยู่นั่นมันชอบคิดนึกปรุงแต่งอะไรต่อมิอะไรไปภายนอกไม่ค่อยจะได้รวมจิตรวมใจเข้ามาภายในเมื่อถึงเวลานั่งสมาธิภาวนาท่านให้ ลอยวางเรื่องราวอารมณ์ภายนอกออกไปให้หมดสิ้นแม้มันจะมีความเจ็บปวดทุกขเวทนาอันใดบังเกิดมีขึ้นในร่างกายสังขารนี้ก็ตามให้จิตใจเราเฉยๆไว้อย่าไปเป็นทุกข์เป็นร้อนว่าเราเจ็บเราปวดแขงขาหน้าหลังอะไรไม่ต้องเกี่ยว อันนั้นมันเป็นขันธามานคำว่าขันธามารมารคือขันธ์ได้แก่ตัวของคนเรานั่นหละธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมมันเป็นตัวมารสำคัญถ้าร่างกายอยู่ดีสบายกว่าเพลิดเพลินไปอีกอย่างหนึ่งว่าเราคงไม่แก่ไม่เจ็บไม่ไข้และไม่ตาย แต่นี้ถ้ามันเกิดเจ็บปวดทุกขเวทนาขึ้นก็เอาวละมันกลัวมันเจ็บมากเกินไปหรือโรคภัยไข้เจ็บเก่าที่มีอยู่แล้วเรานั่งสมาธิภาวานามันจะกำเริบขึ้นมาอันนี้ล้วนแล้วแต่สังขารมานกิเลสมาไม่ให้จิตใจไปปรุงแต่ง ทำใจให้เป็นหนึ่งเรียกว่าพุทโธแปลว่าจิตผู้รู้ดวงจิตผู้รู้โยที่ไหนในปัจจุบันนี้ก็ให้รวมจิตใจดวงนี้เข้ามาภายในการนึกการนอมพุทโธนั้นท่านก็ให้กำกับที่ลมหายใจเข้าออกเป็นนมตเม็ดหนา เรีว,ว่าพุโทโธทุกลมหายใจเข้าพุโทโธทุกลมหายใจออกเอาลมหายใจเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวด้วยและเอาคำว่าพุโทโธหรือธรรมต่างๆที่ท่านอธิบายไว้นั่นก็เป็นอุบายอันหนึง่ง เพื่อจะได้แก้ไขจิตใจที่มีความลังเลสงสัยในข้ออัดข้อธรรมใดๆก็จะได้รู้จักการปล่อยวางเลิกละออกไปคือต้องการจิตใจสงบตั้งมั่นเป็นสมาธิภาวนาเชียก่อนถ้าจิตมันยังซานไปฟุ้งไปเรียวว่าจิตไม่รวมไม่เป็นหนึ่ง เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ใจลุ่มหลงมัวเมาฟุงา้งซ่านลำคาญไปตามอารมณ์ต่างๆมันจะเป็นอะไรอะไรก็ต้องยอมตายไวโดพระพุทธเจ้าของเราวันพระองค์นั่งใต้ลมไมโพธินั้นพระองค์ตั้งใจว่าจะไม่ลกไปมาในที่ใดๆอีกแล้ว การนั่งสมาธิภาวนาครั้งนี้เรียกว่าเอาตายสู้ถ้าไม่ได้ตรัสเป็นพระพุทธเ,ทเจ้าก็จะเอาที่นั่งนั้นแหละเป็นที่ตายจะไม่ลกไปแสวงหาอาหารบินทบาทมาเลี้ยงชีพอีกต่อไป เว้นเสียแต่จิตใจสามารถอาจหารต่อสู้กับกิเลสมารสังขารลมารให้เด็ดขาดลงไปจนได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเมื่อนั้นแหละจึงจะไปจึงจะลกไปมาได้แม้เลือดเนื้อเชื่อไขจะเหือดแห้งไปเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกก็ตามที มันจะตายพระองค์ก็ยอมตายแต่ด้วยกําลังจิตใจของพระองค์ตั้งมันเป็นสมาธิภาวานาในคืนวันนั้นเองเนี่ยพระพุทธเจ้าของเราก็ได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิยาเสร็จสิ้นไปคือไม่หลงไปตามมารกิเลส ความเจ็บไข้ได้ป่วยความเป็นความตายฟุ้งซ่านลำคาญไม่เอาทั้งนั้นเลิกทิ้งละทิ้งหมดจิตใจของพระองค์กลมแนวแน่มั่นคงไม่ลหลงไหลไปตามกิเลสกามวัตถุกามทั้งโลกไม่มีที่ใดที่พระองค์จะเลิกละไม่ได้พระองค์ตัดเลิกละหมดชิ้นลงไป เจตใจของพระองค์ก็เรียวว่าลูกแจ้งพระนิพพานถึงนิพพานอยู่ในนิพพานอันเป็นสถานที่ปลอดภัยอันตรายหลังจากนั้นแล้วพระองค์ก็เรียวว่าเป็นผู้หมดกิเลสละกิเลสพร้อมทางวาสนาได้หมดสิ้น เรื่องฟุงซานลำคาญอย่างแต่ก่อนมาก็หมดไปสิ้นไปเราทุกคนถ้าหากว่าเราตั้งใจภาวนาเอาจริงเอาจังแล้วทุกทุกคืนก่อนจะหลับจะนอนนั้นเราต้องไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนา รวมจิตรวมใจอย่างน้อยให้จิตใจสงบระงับเยือกเย็นสบายเสียก่อนจึงค่อยนอนหรือจะเอาให้มันเสร็จสิ้นลงไปก็กิเลสลาคะมีอยู่ที่ไหนเลิกละปล่อยวางให้หมดสิ้น กิเลสโทสะความขัดเคืองในจิตในใจยังมีอยู่ที่ไหนก็เลิกละให้มันหมดทิน้นกิเลสอวิชชาความไม่รู้ความหลงในจิตมีอยู่ที่ไหนก็เลิกละให้มันหมดชิ้นลงไปเรื่องต่างๆมันก็สงบจิตสงบใจลงไปได้หมดทุกอย่างทุกเระกา เดยว่าภาวนาทำความเพียรละก,กิเลสกิเลสกิเลสนั้นมันไม่ใช่อยู่ที่อื่นกิเลสมันอยู่ที่ใจใจคนเราใจดวงผู้โลกผู้คิดผู้นึกนั่นแหละมันเป็นตัวกิเลสอันสำคัญกิเลสทั้งหลายมันก,แก็แทรกซึมอยู่ในใจนั้น ใจอน,นัตนมันก็มายึดหน้าถือตายึดตัวถือตนยึดล่างยึดกายยึดชาติยึดตะกูลยึดถือไปหมดทุกอย่างทุกประการไม่ให้มันไปยึดถืออะไรพุทธโธอยู่ที่ใจธรรมโมอยู่ที่ใจสังโฆอยู่ที่จิตที่ใจนี่รวมกำลังตั้งมัน่นลงไปในจิตใจดวงเดียว ทำความเพียนเพ่งโยในใจอันนี้ตลอดกาลร่างกายยืนก็ภาวนาพุโทโธได้ร่างกายเดินก็ภาวนาพุโทโธได้ร่างกายนอนยังไม่หลับก็ภาวนาพุโทโธนั่นแหละคำว่าพุโทโธหรือว่าอุบายอื่นใดก็เหมือนกัน คือเป็นโอบายเพื่อความยึดเหนี่ยวในจิตใจของผู้ปฏิบัติไม่ให้ลหลงไหลไปตามเรื่องต่างๆสงบกายลงไปสงบวาจาลงไปสงบจิตด,ดับสังขารวิญญาณกิเลสตัณหามานะทิฏฐิทั้งหลายแหล่ออกไปให้หมดสิ้น จิตใจเอามันแจ้งใสสะอาดโยภายในอย่างนั้นทุกคืนทุกคืนทุกวันทุกอิริยาบดยืนเดินนั่งนอนไม่ว่าตาดูหูฟังอะไรก็ตามจิตต้องมีสติอยู่เสมอจิตต้องมีสมาธิตั้งมั่นอยู่เสมอจิตต้องมีปัญญา ความรอบรู้ในกองสังขารในใจของตนอยู่ตลอดเวลากิเลสมารทั้งหลายมันจะเอาอะไรมาหลอกลวงก็ไม่ให้ลุ่มหลงไปเดี่ยววางเฉยทุกอย่างแม้มันจะตายเวลานี้ก็ให้ใจมันเฉยได้หากดินมันตาย ช่างมันเป็นไรธาตุน้ำมันตายช่างมันเป็นไรธาตุไฟธาตุลมมันตายช่างมันแม้มันจะไม่ตายเดี๋ยวนี้มันก็จะต้องไปตายข้างหน้าอายุไม่ถึงพันปีร้อยปีก็ไม่ค่อยจะถึงอย่ามาห่วงอะไรอะไรอีก พุทโธอยู่ในใจธรรมโมอยู่ในใจสังโฆอยู่ในตัวในใจนี่ทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออกจิตใจดวงผู้รู้อยู่ภายในใจนี้ตลอดเวลาอะไรอะไรที่มันเกิดมีขึ้นก็ย่าได้วันไหวลุ่มหลงมัวเมาไปกับคนสัตว์วัตถุธาตุทังางยในโลกนี้ก็คือว่า ธาตุดินธาตุน้นำธาตุไฟธาตุลมอากาศสถธาธาตุวิญญาณธาตุมันเรื่องธาตุดินน้ำไฟลมจิตยันได้มนหลงสมมุติอันนี้โลกนี้เป็นโลกสมมุติเมื่อมนุษย์เกิดขึ้นมาก็สมมุติว่าตัวเราของเรากายเราจิตเราเราเป็นนั่นเราเป็นนี้ไปตามเรื่อง นั่นคือว่ามันเป็นความหลงสมมุติโลกเขาสมมุติให้อย่างใดก็หลงไปอย่างนั้นอย่าได้หลงมัวเมาไปพุโทโธอยู่ที่ใจธรรมโมก็อยู่ที่ใจผู้รู้นี่สังโฆก็อยู่ที่ใจผู้รู้นี่ล,ลมหายใจเข้าลมหายใจออกก็อยู่ที่จิตใจดวงผู้รู้อยู่ภายใน มันเจ็บปวดทุกขเวทนาอันใดก็อย่าไปคิดว่าเราเจ็บปวดแข้งก็แข้งมันเจ็บช่างมันปวดขาก็ช่างมันขามันปวดมันเหมือนซาอะไรก็ตามเฉยไว้ต่เดียวพุทโธอยู่ในใจพุทธะลกูก ลูละลูถอนลูปล่อยลูวางลูไม่ยึดหน้าถือตาไม่ลูไม่ยึดตัวถือตนไม่ยึดเรายึดของของเราวัตถุเข้าของใดๆที่เป็นของเราไม่ให้มันไปหลงไปยึดเรียกว่าเลิกละออกไปให้หมดสิ้นเหลือแต่จิตใจดวงผู้ลูผู้แจ้งโยภายใน มีความสงบตั้งมั่นอยู่ในจิตใจของตัวเองคนอื่นผู้อื่นเขาจะเกิดเป็นเรื่องของเขาเขาจะแก่เจ็บไข้ตายเป็นเรื่องของเขาเจตใจของเราก็ให้อยู่ที่ตัวเรานี้ในใจเรานี้สงบอยู่ที่นี้ตั้งมั่นอยู่ที่นี้มีปัญญารอบรู้อยู่ในกองสังขารนี้ แม่ให้จิตใจดวงนี้ลุม่มหลงมัวเมาดิน้นลนไปตามกามตัณหาภาวะตัณหาวิภาวะตันหา,นหา,นหาไม่เอาทั้งนั้นเอกังจิตตังเอาจิตเป็นดวงเดียวเป็นหนึ่งอยู่ภายในเอโกธรรมโมเอาธรรมอันเดียวเอกังจิตตังเอาจิตอันเดียวให้สงบระง,งับอยู่ที่นี้ เรียกว่าปัจจตังเวทิตโพวินยูหิวินยูชนทั้งหลายผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายพึงมาลู่แจง้งปัจจตังจำเพาะจิตใจดวงผู้รู้โยภายในร่างกายสังขารมันจะเจ็บปวดทุกขวเวทนาอันได้ช่างมันอย่าไปเย็ดไปถือมันเจ็บมันก็ไม่เลยตายไปได้ มันแก่มันก็ไม่เลยตายไปได้เิตย่าไปหลงยึดถืออะไรทั้งนั้นเรียกว,ว่าจิตใจดวงผู้รู้ก็จะแจ้งใสสะอาดอยู่ภายในจิตใจของตัวเองความทุกข์ความเดือดร้อนตามคนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลายไม่ต้องไปเกี่ยวข้องอัวพัน ตามโลโยทกลมหายใจเข้าทกลมหายใจออกลอมเข้าไปใครเป็นผู้รู้จิตใจดวงผู้รู้เป็นรู้ว่าลมลอมออกมาใครเป็นผู้รู้จิตใจดวงเดียวนั่นแหละมันเป็นผูู้้โยภายในจงตั้งใจรวบรวมกำลังจิตกำลังใจดวงนี้ให้มีสติความระลึกได้ให้มีสมาธิ ตั้งมั่นลงไปในหัวใจให้มีปัญญาความเฉลียวฉลาดในจิตใจอันนั้นแก้ไขสถานาการณ์ต่างๆทั้งหมดไม่ให้มันมายุ่งเยิงเจตใจไม่ไปยุ่งกับรูปเสียงกลิ่นรสโพธิภพธรรมาลมคนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลายจิตใจภาวน,นาอยู่ในใจนั่นเอง เป็นจิตใจที่แน่วแน่มั่นคงไม่ลหลงไหลไปตามเรื่องต่งตางๆเมื่อจิตไม่ลหลงไหลไปกับสิ่งใดๆจิตใจก็เย็นสาบายนั่งก็สาบายอยู่ในใจเยืนก็สาบายอยู่ในใจเดินไปมาที่ไหนก็สาบายอยู่ในใจมีเรื่องที่จะพูดจะทำอะไรจิตใจก็ไม่ไปทุกข์ไปร้อนกับสิ่งทั้งหลาย มีสติอยู่ในตัวมีสติอยู่ในใจมีสมาธิอยู่ในตัวในใจมีปัญญามียานอันวิเศษละกิเลสลาคะให้หมดไปละกิเลสโทสะให้หมดไปสิ้นไปละกิเลสโมหะอวิชชาตัณหาให้หมดไปสิ้นไป ไม่ให้เมกิเลสกองไหนมายุ่งเยิงอยู่ภายในใจนี้เรียกว่าภาวนาทำความเพียรละกิเลสกิเลสอย่างอยากก็ละทิ้งเดี๋ยวนี้กิเลสอย่างกลางก็ละทิ้งเดี๋ยวนี้กิเลสอย่างละเอียดละออย่างไรก็เลิกละทิ้งทั้งหมดพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตัดไปแล้วลูก เวทนาสัญญาสังขารวิญญาตสิ่งเหล่านี้จิตใจอย่าได้มาหลงยึดเอาถือเอาเขาเป็นเพียงธาตุสี่ขันธห้าตามธรรมดาอยู่อย่างนั้นเองเมื่อจิตใจดวงนี้ไม่มาเกี่ยวเกาะกังวลวุ่นวายร่างกายสังขารเขาก็สบายอยู่ตามหน้าที่ของเขา ิเลสมารสังขารลมารในจิตในใจมันก็ไม่วุ่นวายได้เพราะจิตตั้งมั่นเป็นดวงหนึ่งดวงเดียวอยู่ภายในจิตนั้นเมื่อจิตสงบแน่วแน่มันคงอะไรอะไรก็สงบหมดแต่ถ้าจิตนี้ไม่สงบรังงบว่าวุ่นไปตามอารมณ์ต่างๆแล้วก็จะวุ่นวายตลอดการ พลาะจิตกิเลสมันพาไปจิตกิเลสมันพาอยู่จิตกิเลสไม่เลิกไม่ละไม่วางเวลาภาวนาสร้างคุณงามความดีให้เกิดมีในจิตใจของเรานี้ทันว่าให้ไม่ไปที่ไหนข้างหน้าก็ไม่ไปข้างหลังก็ไม่ไปเบื้องบนเบื้องต่ำไม่ไปไหน จ,จิตใจดวงผู้รู้ฟังธรรมอยู่ที่ไหนก็รวมจ,จิตใจลงไปที่นั้นเดียว,ว่าสงบเย็นนิ่งอยู่แน่วอยู่มั่นอยู่คงอยู่เหมือนแผ่นดินเรียกว,ว่าจ,จิตใจไม่หวั่นไหวเหมือนแผ่นดินแผ่นดินที่เราอยู่อาศัยนั่งอยู่นี่แหละเขาไม่ได้มีความทุกข์ความร้อนประกันใด เขาเป็นธาตุดินอยู่อย่างนั้นเองใครจะเอาสิ่งโสโครฏิโกลมาทิ่มทิ้งใส่กองเท่าภูเขาใหญ่กว่าภูเขาก็เป็นเรื่องของเขาเย็ดเราไม่ต้องไปยืดไปถือเรียกว่าเฉยอยู่ในใจเมื่อวางเฉยเหมือนแผ่นดิน เหมือนภูเขาเหมือนแผ่นดินนะเจ็ดมันก็จะสบายเป็นสุกโยภายในเอกังจิตตังเป็นจิตด,ดวงเดียวเอโกธรรมโมเป็นธรรมดวงเดียวระลึกโยภายในตัวภายในใจนี่แน่วแน่มั่นคงไม่หลงไหลมีสติสัมปัญญะมีสมาธิจิตตั้งมัน่นมีปัญญา รอบรู้ในโลกรอบรู้ในกองสังขารไม่ได้เก็บเอาอะไรมาเป็นเยื่อใยในจิตใจอีกเรียกว่าจิตมันกล้าหานชาญชัยเราเลิกเดโยได้ในตัวในใจของตนเองคนอื่นไม่เกี่ยวเป็นเรื่องของแต่และบุคคลการปฏิบัติภาวานานั้น คนอื่นจะมาช่วยภาวนาให้ไม่ได้พระพุทธเจ้าของเราพระองค์ก็ทรงตัดว่าเราตถาคตไม่ได้ไปภาวนาละกิเลสให้สาวกสาวกทั้งหลายได้ยินได้ฟังแล้วก็ไปภาวนาละกิเลสของตนให้เบาบางหมดสิ้นไปก็แล้วกัน ไม่ใช่ว่าพระพุทธเจ้าไปละกิเลสความโกรให้ละกิเลสความโลภละกิเลสความหลงไม่ได้เปรียบอุปมาเหมือนคนเราหิวอาหารเราจะให้คนอื่นรับประทานตัวเราไม่รับประทานมันก็หิวอยู่นั่นการภาวนาละกิเลสนี้ก็คล้ายกัน เราต้องเลิกต้องละต้องปล่อยต้องวางออกไปอย่าได้ดิ้นลนไปตามอำน,นาจกิเลสตัณหาธรรมดากิเลสในใจของคนเหล่านั้นท่านว่าตัณหาความดิ้นลนไม่มีเมืองพอนัถิตัณหาสมานาทีแม่น้ำจะเสมอด้วยตัณหาไม่มี แม่น้ำลำคลองยังเต็มในหลือดูฝนแต่ตัณหาในจิตใจมนุษย์คนเรามันไม่พอไม่อิม่มไม่พอลุ่มหลงแล้วก็ลุ่มหลงอีกบนเวียนอยู่อย่างนี้ไม่มีที่จบที่สิน้นท่านจึงว่าตัณหาย่าได้ตามมันไปสงบกายสงบ จสงบวาจาอยู่ภายในจิตใจดวงผูรู้นี่อยู่ในตัวเจตใจก็ใจเยือกเย็นสบายคนเราถ้าใจสบายแล้วกายมันไม่ว่าอะไรรูประคันร่างกายเขาไม่ว่าอะไรเขาไม่มีจิตมีใจประการใด ที่มันว่าวุ่นวุ่นวายอยู่มันเรื่องของจิตใจไม่สงบทั้งนั้นถ้ามาภาวนาทำใจของตนให้สงบระงับเยือกเย็นสบายแน่วแน่มั่นคงไม่ลหลงไหลแล้วนั่งที่ไหนที่นั่นก็เป็นที่ภาวนาชุ่มเย็นเป็นสุขทั้งกายทั้งวาจาทั้งจิตทั้งใจทั้งนั้น ไม่ว่าจะทำกิจกรรมการงานใดๆเป็นหน้าที่ของมนุษย์มีมือก็ทำงานเขียนหนังสือมีเท้าก็เดินทางมีตาก็ดูมีหูก็ฟังฟังแล้วพิจารณาลงสู่หลักอนิจจังคือความไม่เที่ยง หลักทุกข์ขังร่างกายสังขารของคนเรานี้มันเต็มไปด้วยความทุกข์ความเดือดร้อนอย่างนี้แหละเกิดมากี่ภพกี่ชาติแล้วมันก็ยังทุกอยู่อย่างนี้แหละถ้าเราไม่ภาวนาตัดละกิเลสราคะ,ะโทสะโมหะในใจนี่ให้หมดสิ้นก็จะมาเดือดร้อนวุ่นวายไม่จบไม่สิ้นจงเลิกละปลดปล่อยตัด กระแสต่างๆออกไปตัวกูวไม่มีตัวข้าไม่มีตัวเราของเราไม่มีอะไรทั้งหมดมันเป็นของโลกเขาโลกเขาลุ่มหลงมัวเมาอย่างนี้ต่างหากเจตใจของเราอ่าได้มาลุ่มหลงมัวเมาตามเขาอีกต่อไปมีความสงบตั้งมั่นอยู่ในจิตมีเจตใจอันไม่ไหวหวั่นพันพึง เปรียบเหมือนอย่างว่าพื้นปัสุธาหน้าแผ่นดินอะไรก็ตามจิตใจไม่วันไหวเหมือนแผ่นดินแล้วก็สู้กิเลสมารสังขารลมารได้หมดละกิเลสออกไปได้หมดแต่ถ้าไม่สงบระงับว่าวุ่นไปกับอารมณ์กิเลสเลก็ได้สว่างหลงไหลอย,อยู่อย่างนั้นเองบัดนี้เวลานี้ ไม่ให้จิตใจดวงไหนมาลุ่มหลงมัวเมาในลูกในนามในกายในจิตของหลัจงปล่อยวางเรื่องราวทางหลายออกไปให้หมดสิน้นยังจิตใจดวงผู้รู้ภายในให้รู้แจง้งแทงตลอดในธรรมไม่ให้จิตใจดวงนี้เละลอนวุ่นวายดิน้นลนไปตามกิเลสกามวัตถุกาม จงรวบรวมกำลังจิตกำลังใจของตนให้มีกำลังมีความสามารถอานานไม่ให้มีความท้อแท้อ่อนแอในหัวใจประการใดพระพุทธเจ้าท่านไม่กลัวตายเราจะมากลัวตายอยู่หรือพระพุทธเจ้าท่านวางเฉยได้ทุกอย่างเราจะมาไม่วางเฉยยึดหน้าถือตายึดตัวถือตนยึดเรายึดของของเรา ยึดเธอแล้วเอาไปได้แค่ไหนคนเขาที่ตายไปก่อนพวกเราเขาเอาอะไรไปเนื้อหนังมังสังกระดูกเส้นเอ็นของเขาตายแล้วก็ทิ้งไว้ในโลกนี้เมื่อถึงเวลาเราท่านทั้งหลายแตกดับตายมันก็เหมือนกันเอาอะไรไปไม่ได้ทางนั้น เหตุนั้นบัดนี้เวลานี้จงปล่อยวางรู้เท่าทันอย่าได้มายึดหน้าถือตายึดตัวถือตนเลยยังจิตยังใจให้พองใสสะอาดตั้งมั่นเที่ยงกลงคงที่อย่ในธรรมปฏิบัติ เมื่อจิตใจของพระโยคาวจรเจ้าทั้งหลายอยู่ในธรรมะปฏิบัติแล้ก็จะเย็นทั้งกายเย็นทั้งวาจาเย็นทั้งจิตทั้งใจเรื่องราวเล่าร้อนอย่อมไม่มีมีแต่ความสุขจิตสุขใจเท่านั้นเองนี่แหละเราท่านทั้งหลายการปฏิบัติบูบชาภาวนาละกิเลสนั้น เป็นหน้าที่ของเราทุกคนจะต้องประกอบกระทำให้เกิดให้มีขึ้นเมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้กำหนดจดจ,จำนำไปประพฤติปฏิบัติก็คงได้รับความสุขความเจริญเอวังก็เม่ด้วยประการนี สัพพิติโยวิวัตชันตุสัพพะโลโคโวินัสตุมาเตภวัตวันตราโยสุขีติคายุโกควะอาภิวาธานาสีริสนิยังวุธาปัญิโนจตารโอธรรมาวทันติอายุวันโนโสขังภะาลาัง